อันนี้คือคือคือสมมุตินะเฮ็ดเป็นไม้พนักนี่ครับเด้อ
มื้อนั้นน่ะพากันลี่อยู่นี่แหละพามือพาห้องผลมือน้องมอมมาหามื้อน่ะพากันส้นอยู่นี่แหละมื้อน่ะ <laughs>
ก็เจ้าอยากแอบมันสินะ
เอาเตียง
แม่นได้เฮ็ดเรือนสองชั้นเนาะครับอาจารย์
แม่นเตียงนั่นก็เอาโอเคอยู่ครับเตียงเตียงกายมาน่ะ เออคืองามแท้มื้อนี้ โอ้พี่น้องเอ้ยเนาะสุดงามเด้น้องเตี้ยนี่มาแต่ไสมาแต่ไส
แล้วแต่น้องเตี้ยนี่กล้าเกียมแล้วแต่นี่
มาแต่กินข้าว สบายดีเด้อสบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสู่คนพี่น้องเอ้ย พบพอกับซ่องบ่าวแสนอีกแล้วเนาะ พบพอกับซ่องบ่าวแสนมื้อนี้เนาะทางบ่าวแสนเดินทางมา บ้านโพนสิมเด้อพี่น้องเด้อเนาะมื้อนี้ก็เดินทาง อ่าเข้ามาอัปเดตเบิ่งเฮือนซานของทางน้องเตี้ยคือเก่าพี่น้องเอ้ยเนาะ พอดีว่ามื้อนี้เนาะทางพระครู เนาะทางพระอาจารย์พี่น้องเอ้ยเพิ่นได้เดินทางมาแต่ฝั่งไทยเพิ่นแหละพี่น้องเอ้ยเนาะเข้ามา อ่า เบิ่งเฮือนน้องเตี้ยเนาะ อ่าทางพระอาจารย์เพิ่นก็มากับลูกศิษย์ลูกหาหรือว่าทางไอ้บุตรไอ้ไม้คือเก่าเนาะ มาเบิ่งเฮือนเบิ่งซานที่ว่าได้เฮ็ดได้สร้างไว้พี่น้องเอ้ยเนาะก็พอดีว่าเกียม เกียมมื้ออ่าสิขึ้นเฮือนเนาะพี่น้องเนาะ ก็ อ่าฮอดมื้อฮอดยามก็คือสิ หลายอยู่ เนาะทางลูกศิษย์ลูกหาทางพระอาจารย์เพิ่นก็สิมา ตามมาพี่น้องเอ้ยเนาะ มื้อวันที่สิบสามเนาะคือมื้อนี้ก็ อ่ามื้อวันที่สิบสอง มื้อวันที่สิบสี่เป็นมื้อ ขึ้นเฮือนพี่น้องเอ้ยเนาะเป็นมื้ออ่าขึ้นเฮือนใหม่ของทางน้องเตี้ย ติดตามเบิ่งชมนำกันเด้อพี่น้องเด้อว่าสิเป็นจังใดเนาะคือตอนนี้ก็ทางพระอาจารย์เพิ่นก็เดินทางมา อ่าเบิ่งไปเดี๋ยวว่าแซนถ่ายบรรยากาศให้เบิ่งพี่น้องเอ้ยเนาะ เอาโอเคพี่น้องเอ้ยเนาะตอนนี้ก็ อันนี้ก็จะเป็นรถของทาง อ่า ไอ้บูธพี่น้องเอ้ยเนาะ ร้อยเอ็ดนี่พี่น้องเอ้ย ทะเบียนรถเพิ่นเนาะ อ่ะเดี๋ยวเราสิเข้าไป ไปสบายดีทางเพิ่นก่อน มานำกันหลายคนคือเก่ามื้อนี้ก็เนาะทางเบาจิตเบาต้า เบาคำเบาเวียดพี่น้องเอ้ยเนาะมานำเดียวกันมื้อนี้ เนาะ <laughs> ปาโธ่ โอ้มาอีกมื้อนี้น้องเตี้ยเพิ่นเอา เอานี่มาปลูกไว้แล้วนี่เนาะ นี่เอาไม้ไฟ กอละไม้มาปลูกไว้เลย <laughs> ได้ห่มย้อนได้นี่เนาะ
หาก็มองว่าปลูกได้ว่าปลูกไผ่หรอก
อ่า <laughs> เนาะมันก็จ่อพอได้นี่
ใช่ก็เอา
อ่า
บ่ต้นไผ่นี่ล่ะ
ได้ห่ม
ต้นไผ่ไปห่มนี่แต่ว่ามันไผ่มันไผ่ไผ่เป็นห่มบ่บุนี่
<laughs> โดย
แต่มันเป็นกอมามันเพิ่นไปอยู่ห่มแน่
โดยใช้น้องเตี้ยไปทางไหนเนาะนี่
ฮะ
น้องเตี้ยเพิ่นไป
มันไปเหี่ยว
อ๋อโดยโดย อ่าเนาะ อ่านมัสการเด้อครับทางพระอาจารย์เนาะแล้วก็ทาง พี่ใหม่ <laughs> อ่ามาเบิ่งเฮือนน้องเตี้ยมื้อนี้เนาะครับ
น้องหยอกน้ำเบิ่งน้ำใสดี
อืม <laughs>
เบิ่งความพร้อม
โดย กับมือมือขึ้นเฮือนกับมันมือวันที่สิบสี่เนาะครับ
เออวันที่สิบสี่
ครับผม มือวัน
มาเบิ่งก่อน
อ่า
เอ่อหาแต่มีไทแขกหาแต่มีลูกศิษย์ลูกหามาหาแต่เขาเจ้ามา เบิ่งห้องน้ำห้องในไว้ล่ะ
ครับ ครับผม <laughs> เนาะพี่น้องอันนี้ก็จะเป็นน้ำที่ว่าอ่าทางไว้ล้นเติบแล้วเนาะ อ่าก็ถือว่าใช้งานได้ปกติพี่น้องเอ้ย ยังแต่ เทพื้นเนาะเทพื้น กันเปื้อนไว้
อ่า
อ่าเอามา
เท
เทกันเปื้อน
เทพื้นอ้อมไว้จั่งซี้ล่ะเพื่อว่ามื้อหน้าห่าเที่ย มีปั๊มมีไดจั่งซี้ก็ได้ตั้งไว้ สูบน้ำ
ครับ
สูบน้ำต่อไปพี้ห่าเที่ยมีไฟหวาเดี๋ยวนี้มันบ่ทันมีไฟ
<laughs> ตอนนี้ก็ยังทันได้มีไฟ คือเฮือนน้องหมูนี่ก็เพิ่นต่อ มาจากไสพุ่น
เออเพิ่นต่อจั่งใดมีเอ้า
ยังยังบ่ได้เป็นกงเตอเพิ่นได้ครับ
เออ
อ่ายังบ่
เขาสิเก็บเงินสิคิดเงินจั่งใดเฮ็ดจั่งใดบุนี่ก็ต่อออกจากเสานี้ไปแม่นบ่
ก็จากกงเตอของอีกคนหนึงซี่นะครับ
บ่บ่เดะ
อ่ะหม่องพูนทางพุ่นแม่นครับ
อ๋อ
แต่ว่าของสะพลนี่เป็นเป็นกงเตอเพิ่นเองเลยครับ
อืม
เป็นกงเตอเพิ่นเองเลย
เออก็สิบ่แพงหลายบาทอยู่บ่
อาคือ
มันสิเป็น่แปดพัน
มันก็เนาะยังยังบ่ฮู้ว่าต้องต้องได้ถามตัวจริงเบิ่งครับ
สายเขาบ่ทันมาเด้
ตามที่ว่าผมผมใส่อยู่เฮือนแม่อุตสานี่หลังนั้นนะหลังนะ ผมใส่ให้เพิ่นน่ะ แปดล้านนี่แหละครับ
อ่า
แปดล้าน
อ่า
เข้าไฟเพิ่นน่ะแต่ว่ามันลักใกล้ลักใกล้กว่ากันอยู่
เห็นเตียง เตียงอยู่หั้นว่าจั่งซี้ซื้อใส่รถมานำอยู่เตียง
โอ้เตียงบ่ครับ โอ้เตียงที่ว่ามันกลายมาบ่หั่นเนาะ
พอได้ตั้งแนวแนวนี้
<laughs> ทางสร้างเพิ่นก็เฮ็ดไร่ แล้วหลายมื้อเติบแล้วครับ มื้อนั้นฝนตกผ้าห้องมื้อน่ะป๊า มันฝนฝนมันสาดเข้ามานี่แล้วมันน้ำมันไหลเข้ามานี่
เออมันก็สิรั่วเบิดนั่นล่ะคันมันสาดมัน
เออคันมันลมเนาะคันมันลมมันก็เข้าคือเก่าผมว่า คันมันลมมันตีเข้ามันก็จั่งใดก็เข้าคือเก่า <laughs> อ่า
เอ๊ะสิซื้อมื้อนี้คือสิซื้อ มื้ออื่นเฮามื้ออื่นเฮา
ไอ้
เป็นไรครับอากาศทางพี่คือกันเนาะครับ
เย็นสบาย
ฮ้อนคือกันเนาะ
มันก็ เย็นเย็นไม่ได้เย็น แต่ว่าสิได้ซื้อถังน้ำเนาะ
ซื้อถังน้ำมาถังน้ำซื้อถังน้ำซื้อขันใส่
ทางน้ำบ่ครับ อืม ทางน้ำก็ยังบ่ทันได้มีครับ
เอาไอ้น้ำนั่นเด้น้ำ
เอาอันทางทางน้ำครับ
น้ำ เฮาซื้อเฮาซื้อเฮาซื้อถังใหญ่ๆมาไว้นะเอาน้ำใส่ไว้เวลาผู้ใดเข้าห้องน้ำห้องใน
แม่นครับ แม่นครับ ซื้อถังมาไว้เนาะครับ
เออซื้อถังแล้วก็ ผมไม่เสียน้ำมันไปปูเทิงๆนั่นตัว เสียน้ำ
ก้อนก้อนหนึ่งครับก้อนหนึ่งก็จะพออาจจะพออยู่ก้อนหนึ่ง
อ่าอ่าก้อน อ่าซื้อก้อนหนึ่งแล้วก็ซื้อ
อ่า ซื้อเสื่อน้ำมันมาปู
ซื้อมันซื้อเสื้อจากอาสนะพวกนั้นมาถึงเงี้ยนึง
ครับ นี่ก็ห้อง จะว่าเรียบร้อยแล้วนี่
มันนี่ก็ สมมติว่าแอมผมยังเอาหมองนี่ออกแอมโอ้คันแอมต้อง
สบายดีสบายดี
สบายดีทางบอต้าบ่าวบุญเฟยเนาะบ่าวเวียด
สบายดี
อ่าเนาะ
โอ้สบายดีอีกชื่อหนึง
โดย เป็นยังไงบัดนี้บ่ได้มาแต่โดนเจ้า
แล้วหัวคักอะไรแบบนี้น่ะ
ทางเก่าหลายบ่
แม่นแม่น
<laughs> ไผ ห้องเก็บเครื่องโอ้ทางไอ้ไว้ทางพี่ใหม่มันปัดเลยนะนี่
เรียนมือเขาสิมานั่งหนีเลยดิ
<laughs> เตรียมห้องไว้เลย
อันนี้คือคือคือสมมุตินะเฮ็ดเป็นไม้พนักนี่ครับเด้
มื้อนั้นน่ะพากันรีอยู่นี่แหละพามือพาห้องปวดมือน้องมอมาหามื้อน่ะพากันส้นอยู่นี่แหละมื้อน่ะ
ว่าเขา
<laughs>
ไว้เพื่อไว้ให้ได้เกิด
ตอนสิได้ซื้อเตียงมานั่ง
พระเจ้าอยากแอมมันสินะ
โอ้
เอาเตียง
แม่นได้เฮ็ดเรือนสองชั้นเนาะครับ
นะ
แม่นเตียงนั่นก็โอเคอยู่ครับเตียงเตียงกายมาน่ะ สองแสนแปดตัวนั้นน่ะเสียงเตียงนั่นน่ะ
แต่ว่าจะนั่งเฮ็ดของเฮ็ดหยัง
น้องเตี้ยของน้องอยู่ล่ะ
มีห้องน้ำห้องใน
อ่ามีมีครบไปแล้ว
โอ้เพิ่นบริการอีก
เฮ้ ให้น้องเตี้ย มาพี่เราเจ้าอย่าจับไม้ป้าก่อนไม้อย่าไปจับอ่าให้จังไดก่อนให้จังไดก่อน เออคืองามแท้มื้อนี้ โอ้พี่น้องเอ้ยเนาะ สุดงามเด้น้องเตี้ยนี่มาแต่ไสมาแต่ไส
แล้วถ้าน้องเตี้ยนี่กล้าเกียมแล้วท่านี่
มาแต่กินข้าวอ่าพี่น้องเอ้ยเนาะทางพระอาจารย์พาน้องเตี้ย
แสนให้เห็นในคลิปจะถิ่มโทรศัพท์
แม่นบ่อยู่ไส
นั่งเล่นท้ายนี่ดอก
อยู่ไส
อย่าได้พูด
<laughs> เออป้าป้าใหม่หน่อยด่ะป้าก่อนป้ามาเดี๋ยวมันสิถึก อ่า
จะปะโทรศัพท์แรงจะ
อ่า โดย
เพิ่นปัดแล้วบ่เนาะ
อืม
ปัดตรวจแล้วบ่ จิบกาแฟกันป้า
อ่า แน่
อืมป้าพิดไปไปอ่าพิดไป
เอากับคน
ไม่ไม่หดเด้
อืม
คักลี
ผักก็ดีเนาะบ่าวเวียด
สารว่าปูนอนนี่
โอ้ยเย็นจะจ้อย
เย็นจะจ้อย รับจุ้ยแล้ว
<laughs>
อ๋อน้องเตี้ย ปัดชาเลยสบาย สบายดีเด้อ บัวไม่
โอ้ ทางพี่ใหม่ปั้นเลยแท้ทางนี้ <laughs> เจ้าของเฮือนเลยดิ เจ้าของบ้าน
อ่าผู้สาวมาอยู่น้ำแล้ว
เอ อมันมาเยี่ยมมันมันมาเยี่ยมมันมาเบิ่งเฮือนเพิ่น
มาอยู่มาอยู่เอ่อมาอยู่คนศิลป์สิวะ
เนาะกากีดี เพราะว่าตั้งแต่เฮ็ดก็ยังบ่ทันได้ปั้นเลยได้ มันก็เลยควันกรุบๆเนี่ย
อันนั้นปูน
เออปูน อ่าสบายดีเด้อทางวาจิตวาคำเนาะ อืม
สบายดีครับสบายดีครับ
ครับ อืม
ก่อนสิขึ้นไปเทิงเฮือนเนาะ
อืม
เบิ่งห้องก็บอกเบิ่งห้อง
บ่จิตบ่เคยมาจักเทื่อเด้
เบิ่งดูบ่วาจิตยังพัน
บ่เคยมาจักเทื่อ
บ่มากันแล้วแล้วเนาะ
แม่นมามามาให้ตอนแล้วรถนี่
มาตอนแล้วแล้ว ดึงออก เอาเปิดบ่เป็นบาดนี้บ่ได้เข้าแท้บาดนี้
ตันตันตัน บ่
อืมอันนี้ห้องไว้เก็บเครื่อง โดย
นอนบ่หยังบ่
บ่นอนก็
นอนก็ได้นี่นี่
นอนก็ได้แต่ว่าเฮาเฮ็ดเฮาเฮ็ดสำรองไว้แบบว่าสมมุติว่าเฮารถรางเฮาเลยจ้ะเฮาก็ต้องจอดเข้าในอยู่แล้วเนาะ
แม่นแม่น
อ่าเฮาสิปะไว้ตารางก็บ่ได้อะนะ อ่ามันก็บ่ปลอดภัยเนาะอ่า
ถ้าจูงหนีแล้วแล้วเลย
แม่นแล้วก็ อันนี้เฮาใส่เออโอเคนะ เฮาก็เอารถเอาหยังจอดไว้มันก็ มันก็โอเคมันเก็บเครื่องเก็บหยังสิ่งที่สำคัญเฮาก็เข้าไว้ในเวลาเฮาออกไปข้างนอกอย่างเงี้ยมันก็ปลอดภัยกว่ากันน่ะนะ อืม
บ่บ่สูงบ่ต่ำเนาะ
พอดีงาม
พอดีไง
โดย ห้องน้ำแม่นแล้วห้องห้องน้ำก็ได้แล้ว
ห้องน้ำก็มีอีกนี่ แล้วแล้วก่อน
เบา
นี่ต้องเข้าไปเบิ่งได้ เอาเบิ่ง
แต่ว่ายังบ่ได้ต้องเอาแนวเกาะเนาะ
แม่นครับ
แนวเกาะไว้ครับมันยังนั่นอยู่
โอ
อ่า
ใครแน่แล้ว
้
ขาดแต่ถังน้ำมัน
ขาดแต่ทางน้ำ
เดี๋ยวไปซื้อเดี๋ยวไปซื้อไอ้บ่าวแสนเราไปซื้อ
ครับครับ ซื้อทางน้ำ
อ๋อ คักโพดได้บ่เสียเลย
ฮะ
คักโพด
หักโพดบ่โอ้สีมือสร้างรถมันก็เท่านี้แล้ว
ให้เพิ่นนั่งมึงอะไรมันคือว่านั่งนั่ง
อะไรมึงอ่ะ ลองมึงน่ะ
คือว่าเลย
ลองมึงเยอะมึงเยอะ บ่แม่นบ่แม่นสิคือลูกอยู่ลูกช่วยไอ้
ฮะ มันมันมาเท่าจอยบ่เห็น
หมดแล้ว
เห็นแต่มันตู้จุ๋ยได้เห็นแต่เดียว
เออ โอ้ย
เอ้าจะได้ตื้อเนาะ
เทื่อที่สามบัดที่นี่อ่า เพราะ
มาขึ้นมาทางเฮือนเบิ่งบัดนี้พี่น้องเอ้ย ขึ้นมาทางเบิ่ง อ่าไปน้องเตี้ยขึ้น อืม
แล้วเนาะ
นี่กุญแจใครบ่น้องเตี้ย
บ่มีครับ
น้องเตี้ยว่าเอากุญแจมา อ่า
สี่โอ้ก็มาถึงงาน
เรียนครับเรียนเทียนครับเรียนเทียนครับ
นี่ อ่าแต่แต่เช็ดแห้งมานี่ขันบัดนี้เรื่องก็ยังได้เลยนี่เก็บห้องเก็บเครื่องนี่ นี่ขันมานี่ได้อยู่
นี่แล้วมันถ้า ใช้อยากให้
บ่เฮ็ดไป เฮ็ดสีแดงบ่ชิโร่นี่ สีแดงบ่ชิโร่นี่เฮ็ดประตูเข้านี่รถมันจะได้มันจะได้สามเหลี่ยมรถ
โอ้ อยากได้น้องเตี้ย
กว้างคัก
ตื่นเต้นอยู่บ่ หืม โอ้ยได้กินข้าววันนอนกูอยู่บ่รับเมื่อคืนนี่
เออมันคือเป็นจังซี่เนาะบาดนี้
งามคัก
มันโกง ไม่มันหด
หมดที่แล้ว
เออ
ไม่มันหดเขาเพราะว่าไม่ไม่ตอนเขาซื้อมามันบ่แห้งเลย
โอ้บัดนี้มันมันหดเข้าอีกบาดนี้เนาะ
เนี่ยมันนี่แม่นเห็นว่าหดหดเขาเป็นเส้นตัวนี้
โอ
ไม่มันบ่ได้
ไม่เป็นเนาะ
้
ไม่มันเลื่อยสดมาขาย
เป็น
นี่บอก
เอาแต่กี้แต่กี้มันแย่
โอ้ย
เจ็บบ่ดีเนาะ
โอ้ตะกี้เจ็บได้ตะกี้เฮ็ดใหม่ๆน่ะ
เจ้า ดึงเข้าไปที่นี่
อันนี้ห้อยนั่นซื้อนี่
มีเครื่องดึงข้างใน
เออดึงอยู่แต่ว่าตอนเขาซื้อมาปูใหม่ๆมันบ่ทันแห้ง
ไม่มันแห้งตามันซื้อหรอก
ไม่ยังบ่ได้แห้ง
มันถือตามันจะลูกมันถือตามัน
ไม่แห้ง
มันจะช่วงตาเนาะครับ
ซื้อ ตาตาใหม่เอาไปยังเนาะ
ได้ลูกกุญแจมีบ่
ถ้าหาเป็นสั้นเนี่ยก็เอา
นี่ก็เป็น
บ่มี
กาว
โอ้ยบ่ได้พกมาซับ
อันนี้ผมขี่เลื่อยนะ
เอาเอาเอาไปแปะใส่เนาะครับ
ขี่เลื่อยผมขี่เลื่อยอัดอัดเข้าไปแล้วก็กาวห้อนหยอด
อืม หาทางในทางในเขาใส่สากไว้อยู่ได้นี่ถ้าบ่ใส่สากให้สิย้อนอยู่นี่เด้ใส่สากไว้ทางในพุ่นนี่มีสากอยู่
มันก็บ่เป็น
โอ้มันจะห่างเนาะ
กินสนิทแล้วที่หันใจบ่ออก
<laughs> อ่ะแล้วหากแต่ก่อนกับบ่ได้บ่ได้ห่างนะมันกับปกติอ่ะ
ไม่เป็นไหม
นั่งจิบกาแฟตอนเช้าน้องน้องเตี้ยเนาะ
อ่า
สวัสดีว่าต้า
เออ
ลมวิวไปบ่
งามงามเป็นจังได
เขาท่าอยู่ได้นี่
งามเนาะ
เห็นไหมพี่เห็นไหมพี่
ครับครับครับ
เนาะ มาลงทางแต่ล่างบัดนี้
ก็แล้วกัน
เอาไปใส่หม้อ
ไป
สิไปใส่ ฮะ
งามเนาะ
เอาเหล็กไปขาย
ไม่หดเนาะไม่กันเนาะ
ระวังเด้อลูกสาวเด้อตกได้
ระมัดระวังเลยเนาะ
<laughs> น้องน้ำมุนเด้อ
บ๊ายบายไปใส่ก่อน
<laughs>
นั่งคักเลยเนาะ
เออ
ขายเหล็ก
แล้ว
เอาจังไปเขาว่าจะได้กินห่านหรอก เออ
สบายดี
ที่สิบสี่มาเอาเห็นเงี้ยนมาน้ำกันนะที่สิบสี่
โดย
ทางสาวฝนเป็นอะไรเนาะ
ต่างมาเห็นเรากินซอย
<laughs>
เป็นเจ้าภาพน้ำกัน
เออ
เออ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 
เออ
ผู้หญิงผู้ชายก่อนนี่
ผู้ชาย
ผู้ชายบ่
โดย ทูจ้าเลยลูกทูจ้าเลย
ผู้ชายจังได๋ผู้ชายถูกครับด้วย
<laughs>
เออมาขึ้นอันเตรียมขืนวันใหม่เตี้ย
โอเค เตรียม แมน วันที่สิบสี่ วันที่สิบสี่ เตรียม
มื้อนี้ก็ที่สิบเอ็ด
อ่าสิบสองว่ามัน
สิบสอง ลงมือลงวันแล้ว
<laughs> สิบสอง อ่าเกียมไว้
อยู่หลังอยู่หลัง เต้นก็สิตั้งกลางอยู่นี่แหล้วเนาะเต้นหนึงเนาะอ่าเต้นโต๊ะ
โดยเต้นอันหนึ่งผม
เต้นก็สิตั้งที่ซื้อเตียงเขามานำไปได้ผู้ใดผู้ออกไปจะเอาผู้ใดไป
อ่า ผมไปกันผม
ฮะ
เขาก็ออกไปก็ได้เนาะเขาไปซื้อก็ได้ผมไป
บ่นั่นเห็นว่านั่นอ๋อเสียไหมว่าเอาไปเอาไปซื้อของมาเดินซอยพันหนึ่งมาเดิน
อ๋อครับขอบคุณหลายๆครับ
นั่งเตี้ยมันกินหยังมาเกิดเนาะคือจังมีแต่ผู้อยากซอยมันแท้เออไอโอะก็ไอโอะก็พันห้าไอเต้ก็พันห้าไปอีกล่ะหลายคนอยู่มีอีก
<laughs> หลายคู่หลายคนอยู่เนาะครับบัดฮอดมื้องานนี่ดีก็ก็ยังสิมีอัน
ก็สิมีมาแต่ฟังทางพุ่นประมาณสิบกว่าพุ่นแหละ
อ๋อครับ
กว่าแพซ่าพุ่นล่ะซุมหมู่นี่ที่หานี่ล่ะอาจารย์เอกก็สิมามื้องานพุ่นล่ะ
ก็ ขึ้นเรือนก็ทาง อ่าอาจารย์เอกเพิ่นก็มาคือเก่าเนาะครับเนาะ
มามา
อ่า <laughs>
มามื้องานเราเรามีธุระหลายเรามาก่อนบ่ได้
อ๋อฮอดมื้อก่อนเนาะครับ
อ่าฮอดมื้อแล้วจังสิมาแต่เช้า
ครับ <laughs> ครับผม
บ่ไกลมาฮอดมุกดาหารก็ซับฮอด
<laughs> ครับครับมีแต่ซื้อเครื่องซื้อของมาเกียมเมี้ยนเนาะครับเนาะ
เออซื้อเครื่องเฮาก็ซื้อเครื่องใหญ่ๆเฮาก็ซื้อมื้อนี้ละไปซื้อมื้อนี้มาเลย
ครับครับ ครับครับ ได้ครับเดี๋ยว
มื้ออื่นหาเที่ยมื้ออื่นเฮาบ่ว่างมาทางนี้เนี่ย
อ่า ครับครับได้ครับซื้อมาก็เกียมไว้มื้อนี้ได้เฮาได้เข้ามาได้เนาะ
เออเตียงจุดหน่วยหนึ่งเด้อเดี๋ยวไกลไกลมาว่าคั่นเห็นเตียงอยู่
เตียงหน่อยหนึงเนาะครับ
เออ
โอเคครับมีเตียงพร้อมเนาะอ่า
เอ
<laughs>
อเราเอาบนเฮียนบ้านนางเตี้ยวางสิพอดี
อ่า
พอดีอั่นอาจารย์อั่นบ่ได้ไปเรามันบ่ไปอยู่วางสิ
อ่า ฝ่ายทางอันสาวฝนเนาะเรานี่แหละเนาะหลายผู้หลายคน
เราเราเบิดเลยแม่นบ่
อากาศอยู่ในเขตนี้แหละครับโดย
เฮียนนี่เรามาเบิดโลดผู้ใหญ่น้อยนางหมวยเฮียนนางหมวยนางแม่หมู่นี่ไล่เรามาเบิดโลด
โดยโดย
อ่า
โดยโดยโดยวันที่สิบสี่นะบ่แสน
เออวัน
แม่นวันที่สิบสี่
โดย
แต่ยามมื้อเช้านี่ล่ะแต่ว่าสิสู้ขวัญก็สิสวยๆแหน่จักหน่อยก็สิสี่โมงเช้าพุ่นล่ะ
<laughs>
เพราะว่าแต่ว่าอาจารย์เอกสิมาฮอดก็สิพุ่นล่ะเก้าโมงสิบโมง
อืม
โดย
เป็นจั่งใดซุมื้อนี้บ่ได้เข้ามาแต่โดนแต่บ่ได้ถามไถ่แต่โดนแหละเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานหยังน่ะมื้อ
ซุมื้อนี้ก็
ช่วงนี้
มีแต่พ่อเฒ่าธันวาเพิ่นเฮ็ด
อ๋อมันไปเฮ็ดเวียกหยังน่ะ
ช่วงนี้ เพิ่นก็เฮ็ดทั่วไปบางทีก็แบกเครื่องขึ้นรถบางทีก็เฮ็ดก่อสร้าง
อ
แต่เพิ่นเพิ่นก็บ่ได้เฮ็ดมื้อนี้มื้อนี้เพิ่นเกาะเรือนครัวออกว่าแซ่น
ื ม โอ้เกาะนั่นบ่
มื้อนี้ แม่นเกาะออกเอง
เออเกาะครัวออกมานอกพี่อีกบ่เฮ็ดเทิบออกมาบ่
แม่น แม่นเฮ็ดเทิบออกมา
เออ
ก็ค่อยเฮ็ดเทื่อละน้อยมีส่ำใดก็เฮ็ดส่ำนั้น
<laughs>
เรามีเทื่อละอย่างเราก็
เอ่อให้มัน กว้างอีกเนาะเก็บเครื่องเก็บของนั่นนี่แน่
แม่น เพราะว่ามัน ทางในคันสิดังไฟใส่น่ะมันมันสิบ่งาม
บ่แล้วก็เฮ็ดเทิบมาเฉพาะหลังไฟโดยเฉพาะเลยเนาะ
แม่น แม่นแล้วก็เฮ็ดต่ำต่ำ
อ่าเราก็เฮ็ดไว้โดยเฉพาะแบบหลังไฟทางในนี่ก็เอาไว้เครื่องที่แบบว่าทั่วไปหั้นอะนะ
ที่แรกน่ะว่า เอาไว้ตู้เย็นเอาไว้แบบตู้กับข้าวมันจั่งสิงามหั้นนะ
เออ มันจั่ง อ่ามันจะมันก็จั่งงามไปเลยพี่น้องเอ้ย
แต่ทางอันโตเรือนเก่านี่ก็บางทีก็อนาคตก็สิเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่แบบนี้นะ
อื
อันนี้มันก็อยากเซแล้วเดะนี่ฝนตกมันเซเลยนี่ทำอิฐว่าสิเฮ็ดเรือนครัวอยู่หั้น
ม <laughs> เออ
ฝนตกลงเทื่อหนึ่งก็เซลงแล้ว <laughs> ก็เลยว่าอั่นเกาะเรือนครัวออกมาอีกว่า
<laughs> เออ โดยโดยค่อยเฮ็ดไปหั้นแหละเนาะเอ้ยเนาะ
ค่อยเฮ็ดไปเราก็เฮ็ดส่ำเหือส่ำแรงเราบ่แซ่น
<laughs> อ่า เออโดยโดยดีแล้วดีแล้วเนาะเราได้อ่าต่อเติมไปอีกเนาะเราหาได้เราก็เฮ็ดไปพี่น้องเอ้ยอ่า
ทุจ้าแหน่ทุจ้าทุ
เออตัวใหญ่แล้วบัดนี้เนาะ
เอ้ ใหญ่แล้ว
เออบ่ได้พ้อกันโดนเด้อ่า <laughs> เตรียมเด้อมื้อเด้อไอ้มื้ออันมื้อวันที่สี่เด้อ
สิบสี่มื้อนี้สิบสองแล้วบ่มื้อนี้ลงมื้อลงวันแล้ว
อ่า <laughs> โดย
แล้วน้องเตี้ยก็สิได้มาอยู่แล้วบัดนี้
เออขึ้นแล้วก็บ่ได้มาอยู่แล้วบัดนี้แต่ว่าเพิ่นก็สิเที่ยวเอาหั้นแหล้วเที่ยวเพิ่นก็เฮ็ดเวียกอยู่พุ่นเด้
แม่น
ตอนแลงก็มานอนพี่หั้นน่ะนอนอยู่หั้นก็คือเว้าหั้นแหล้วเนาะมันก็ตุ่มน้อยๆน่ะห้วยฝนตกก็บ่อยากคักปานใดแหละ <laughs> เออ
แม่นฝนตกฟ้าลม ตาย้านหั้นแหละคันว่าอยู่ตูบคือแม่น้องหมีก็เวลาฝนตกฟ้าลมเลาก็บ่ได้
<laughs> โดย อืม
หลับบ่ได้นอน
อ่ายากคือกันเนาะก็นี่แหละชนเช้าก็อยู่นี่แหละเนาะไปก่อน <laughs> เออเรือนเพิ่นก็ยังบ่ทันได้แล้วอยู่พี่น้องเอ้ยเรือนหลังนี้ก็เนาะคือว่าล่ะมันใหญ่มันก็ใช้เวลาเนาะเรานั่งอยู่นี่ก็ร้อนแดดแล้วบัดนี้เนาะ <laughs> ไปซะมีแต่ฝากบอกทางสาวฝนเพิ่นนั่นแหละพี่น้องเอ้ยเนาะเพิ่นเล่านี่แหละคนใกล้กันนี่แหละนำในหมู่บ้านนี่แหละเนาะ
เป็นไรครับพี่ไม้
อ่าเมื่อวันที่สิบสี่พี่น้องเอ้ย
แห้งคักเลยเนาะ
ฮ่าโธ่เอาขอบใจหลายๆเด้อสาวฝนเด้อโดยโดย
อ่าแห้งเรือว่าซั่น
<laughs>
อ่าอยากมีน้ำกับเจ้าอยู่บ่ล่ะครับ
อ่าทางไอ้ไม้เพิ่นออกกำลังกายแหละเนาะ
อ่าสบายดีน้องเตี้ย
อื
เลย
มเนาะเย็น
อ่าน้ำเพื่อนน่ะเฮ็ดกระทกเฮ็ดทกแบบตึกกระตึกพลอยรุดเลยบ่น่ะเฮาดึงสูบอ่าแบบกระทกแบบไว้น่ะ
อื ม
แม่นน้ำออกค่อยๆนะ
เอาโอเคพี่น้องเอ้ยเนาะสำหรับคลิปนี้ก็สิได้ขอตัวจบคลิปไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะพบพ้อกันใหม่เด้อพี่น้องเด้อเนาะเดี๋ยวทางบ่แซงออกไปซื้อเครื่องอ่ากาเกียมไว้ก่อนพี่น้องเอ้ยเนาะแล้วก็สิกลับเข้ามาอีกรอบหนึ่งเด้อพี่น้องเด้อเนาะสำหรับคลิปนี้ขอตัวลำลาไปก่อนเด้อขอบคุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้องเบิดสุผู้สู่คนที่เข้ามาติดตามรับชมรับฟังเนาะสำหรับคลิปนี้ขอตัวไปก่อนแล้วสำบายดีพี่น้องเอ้ย